ยุ้ยปัทมวรรณ โด่งสิทธิพร พาลูกสาวน้องพริมมี่เที่ยวญี่ปุ่น ชาวเน็ตแซวเหมือนพี่ชายพี่สาวพาน้องไปเที่ยว เป็นภาพครอบครัวที่น่ารัก และอบอุ่นสุดๆสำหรับ ยุ้ยปัทมวรรณ และสามี โด่งสิทธิพร ที่ล่าสุดควงลูกสาวคนเดียวน้องพริมมี่แท็กทีมบินลัดฟ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นพร้อมเก็บภาพความประทับใจจากโตเกียวดิสนีย์แลนด์มาให้แฟนๆ ได้ชมกันแบบจัดเต็ม สิ่งที่ทำให้หลายคนต้องร้องว้าว ก็คือความหน้าเด็กของคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแทบไม่เปลี่ยนไปจากยุค เก้าสิบ แฟนๆ ต่างคอมเมนต์กันรัวๆว่า ดูเหมือนพี่ชายพี่สาวพาน้องไปเที่ยวมากกว่า เพราะยุ้ยปัทมวรรณปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า ปี และโด่งสิทธิพรอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี แต่ยังดูสดใส และมีเสน่ห์ไม่แพ้สมัยเป็นนักแสดงสุดฮอตในยุค เก้าสิบ สำหรับน้องพริมมี่ลูกสาววัย สิบห้า ปีก็กำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัวความสวยพุ่งขึ้นเรื่อยๆ พร้อมทั้งมีความสามารถรอบด้านทำให้หลายคนจับตามองว่า อาจได้เห็นเธอก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงตามรอยพ่อแม่ในอนาคต ย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ ยุ้ยปัทมวรรณ เป็นนักร้อง และนักแสดงที่โด่งดังจากค่ายคีตาเรคคอร์ดมีผลงานเพลงฮิตอย่างรู้แล้วจะหนาว และมีผลงานละครต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันส่วนโด่งสิทธิพร ก็เคยแจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่องสติแตกสุดขั้วโลก และเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเพลงฮิต สิบแปด ฝนของเสือ ธนพล แม้เวลาจะผ่านไปกว่า สามสิบ ปีแต่ความสวยหล่อ และความรักของคู่นี้ยังคงมั่นคงเหมือนเดิมเป็นครอบครัวที่อบอุ่น และน่ารักมากๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนๆ ถึงหลงรักพวกเขาไม่เปลี่ยนแปลง